การครั้งหนึ่งนานมาแล้วในป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยสีสันและเสียงร้องของสัตว์ต่างๆ มีเพื่อนรักสองตัวคือกระต่ายชื่อว่า กระต่ายน้อย และเต่าชื่อว่า เต่าตาโต ทั้งคู่มีนิสัยต่างกันอย่างสิ้นเชิงกระต่ายน้อยนั้นซนและเร็วมากในขณะที่เต่าตาโตนั้นเดินช้าและเป็นระเบียบแต่พวกเขาก็รักกันมาก วันหนึ่งกระต่ายน้อยคิดขึ้นได้ว่าทำไมเราไม่ออกไปผจญภัยในป่ากันดีล่ะ เต่าตาโตเห็นด้วยและตอบว่า ดีเลย แต่เราต้องระวังสัตว์อื่นๆ และอย่าเดินออกนอกเส้นทางนะ พวกเขาเริ่มต้นการผจญภัยในตอนเช้าที่แดดส่องสว่างมีเสียงนกร้องและลมพัดเย็นสบายกระต่ายน้อยกระโดดไปกระโดดมาด้วยความสนุกส่วนเต่าตาโตเดินตามอย่างช้าๆแต่มั่นคง ขณะที่พวกเขาเดินเข้าไปในป่าพวกเขาได้พบกับสัตว์ต่างๆ มากมายไม่ว่าจะเป็นช้างยิ้มแย้มที่ชอบเล่นน้ำในลำธารหรือเจ้ากระรอกที่ชอบเล่าเรื่องตลกทั้งคู่หัวเราะและสนุกสนานกับการพบปะกับเพื่อนใหม่ จนกระทั่งพวกเขาเดินถึงลานกว้างที่มีดอกไม้สวยงามมากมายกระต่ายน้อยตัดสินใจที่จะขุดดอกไม้เพื่อทำเป็นมงกุฎให้เต่าตาโต นี่เป็นของขวัญสำหรับเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน กระต่ายน้อยพูดด้วยความยิ้มแย้ม แต่ในขณะที่กระต่ายน้อยกำลังยุ่งอยู่กับการขุดดอกไม้เจ้าโจ๊กเกอร์นกฮูกที่อยู่ต้นไม้ใกล้ๆก็เรียกเอาไว้ กระต่ายน้อย ระวัง ถ้าขุดมากไปคุณอาจจะลืมทางกลับบ้านนะ กระต่ายน้อยหัวเราะและตอบว่า ไม่เป็นไรหรอก ฉันเร็วมาก จะเดินกลับบ้านไหวเสมอ เมื่อเขาขุดดอกไม้เสร็จ ก็สวมมงกุฎที่ทำจากดอกไม้ให้เต่าตาโตที่ทำให้เต่ามีลักษณะตลกจนทั้งคู่ต้องหัวเราะเสียงดัง แต่เมื่อเวลาผ่านไปกระต่ายน้อยเริ่มรู้สึกหิวและอยากกลับบ้านก่อนที่พวกเขาจะกลับกระต่ายน้อยก็ตั้งใจจะว่ายน้ำในลำธารสักหน่อยเขาโดดน้ำอย่างสนุกสนานและตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะกลับแล้ว กระต่ายน้อยพูดว่า เต่าตาโต เราควรกลับบ้านกันเถอะ แต่เต่าตาโตตอบว่า เดี๋ยวก่อนนะฉันยังเดินตามทางไม่ได้เร็วเท่าเธอเลย กระต่ายน้อยเห็นเต่าตาโตเดินช้าๆ จึงตัดสินใจรอให้เพื่อนของเขาเดินตามมา ไม่เป็นไรหรอก ฉันจะรอเธอ เขาพูดด้วยความใจดี เมื่อเดินไปตามทางกระต่ายน้อยและเต่าตาโตคุยกันอย่างสนุกสนานเรื่องราวต่างๆ ที่พวกเขาเจอในป่าทำให้รู้สึกเหมือนเป็นการผจญภัยที่ไม่มีวันจบสิ้น ในที่สุดเมื่อถึงบ้านกระต่ายน้อยและเต่าตาโตได้นั่งลงท่ามกลางดอกไม้ที่สวยงาม พวกเขาได้เรียนรู้ว่าไม่ว่าความเร็วจะต่างกัน แต่จากการเดินทางร่วมกันทำให้ทั้งคู่รู้สึกสนุกสนานมากขึ้น และจากนั้นทั้งคู่ก็หลับตานอนใต้แสงจันทร์พร้อมกับเสียงนกร้องและลมพัดที่คอยกล่อมให้พวกเขาฝันดี จบ นิทานนี้สอนให้เด็กๆรู้ว่าความแตกต่างนั้นไม่ใช่ปัญหา แต่เป็นสิ่งที่ทำให้เราสนุกและเรียนรู้จากกันและกันได้ และการช่วยเหลือเพื่อนเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการเดินทางของชีวิต